ไม่ใช่เงินเบี้ยเลี้ยง เมรัชนก นักตบลูกขนไก่สาวโพสต์ชี้แจงอีกครั้งประเด็นดราม่า ยังคงเป็นประเด็นร้อนในวงการกีฬาไทยสำหรับเรื่องราวของสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยกับสามนักแบดมินตันชาวไทยที่ถูกหักเบี้ยเลี้ยงเก็บตัวซีเกมจาก หกหมื่น บาทเหลือเพียงแค่ หกพัน บาท โดยสาเหตุเกิดจากการที่ไม่ได้เข้ารับการทดสอบสมรรถภาพร่างกายตามกำหนดของการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท.อย่างไรก็ตามช่วงเวลาดังกล่าวนักกีฬาทั้งคู่นั้นติดภารกิจลงแข่งขันในต่างประเทศทำให้ไม่สามารถเดินทางกลับมาได้ ซึ่งทางพลอากาศเอกมณฑลสัชชุกรนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยรู้สึกไม่สบายใจพร้อมยืนยันว่าสมาคมไม่ได้โกงเงินเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาเนื่องจากเงินดังกล่าวเป็นงบประมาณจากการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท.ที่จ่ายตรงให้กับนักกีฬาตามหลักเกณฑ์การทดสอบสมรรถภาพซึ่งสมาคมไม่มีสิทธิ์หักหรือปรับลดได้เองก่อนที่จะมอบเงินเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬา เมรัชนกย้ำชัด โพสต์จบดราม่าเบี้ยเลี้ยงชี้แจงสถานะเงินที่ได้รับ ล่าสุด เม รัชนกอินทนนท์นักตบลูกขนไก่สาวได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวอีกครั้งว่า โอ้วัว ดีนะที่ปีนี้แข่งที่ไทยยอ ทุกคนนี่คือเงินเยียวยาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไปค่าที่ได้รับมาไม่ใช่เบี้ยเลี้ยง ดังนั้นจำนวนเงินไม่ได้เท่าเดิมค่าและที่ออกข่าวว่าจะชดเชยเงินเบี้ยเลี้ยงเต็มจำนวนไม่ใช่แบบนั้นนะคะ อย่าเพิ่งเข้าใจแบบนั้น เขาแจ้งว่าไม่ใช่หน้าที่ต้องรับผิดเรื่องนี้เราไม่ได้ยื่นเรื่องว่าขอเลื่อนการทดสอบเองเอ้า เราเองไม่ได้ไปในวันที่กำหนดหรือนัดหมายงั้นก็โอเคระระระรันรันมันคือเงินเยียวยาราเพื่อขวัญและกำลังใจ